ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนแก้ Instagram ของเราเนี่ยไปกดติดตามคนอื่นเองนะคะ ซึ่งมีวิธีแก้ง่ายๆ มาชมกัน อันดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Google ไปว่า Instagram นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยแบบนี้แล้วก็กดค้นหา จากนั้นค่ะทุกคนจะเห็นเว็บไซต์แรกเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์แรกเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม จากนั้นให้ทุกคนกดคำว่า login Instagram login Instagram ตัวคำว่า L O G I N นะคะ ทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะ กดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะพอเรากดแตะเข้าไปมันจะเด้งแบบนี้ ให้เราเลือกเป็น Chrome เลือกเป็น Chrome Google Chrome นะคะ ตัวนี้นะ จากนั้นค่ะเขาก็จะเด้งเข้ามาในเว็บ จะขึ้นหน้า อ่ะ ขออภัยค่ะ จะขึ้นหน้าเข้าสู่ระบบบัญชี Instagram ของเรา ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าสู่ระบบบัญชี Instagram ของเราได้เลยค่ะ รอสักครู่ จากนั้นเขาจะเด้งมาแบบนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ชม ให้เราไปที่โปรไฟล์ด้านล่างมุมขวานะคะ ไปที่โปรไฟล์ด้านล่างมุมขวาที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรา อันนี้กดไม่ใช่ตอนนี้ โอเค จากนั้นทุกคนจะเห็นการตั้งค่านะคะ มุมบนซ้ายมือ ทุกคนจะเห็นการตั้งค่า มุมบนซ้ายมือ ให้ให้ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไป ทีนี้ค่ะ ให้ท่านผู้ชมไปที่ความกิจกรรมการเข้าสู่ระบบ ไปที่กิจกรรมการเข้าสู่ระบบ จากนั้นนะคะ มันจะมีแอปมากมายเลยแบบนี้ เป็นแอปเข้าสู่ระบบนะคะ ตัวไหนที่ไม่ใช่ ตัวไหนที่ไม่ใช่ของเราให้ท่านผู้ชมกดลบออกเลยค่ะ ตัวไหนที่ไม่ใช่โทรศัพท์ของเรานะคะ ให้ทำการลบออกเลย วิธีการลบออกก็คือ กดแตะไปที่ตัวนั้น จากนั้นมันจะมีคำว่าออกจากระบบ ให้ท่านผู้ชมกดคลิกออกจากระบบ กดแตะไปที่ออกจากระบบได้เลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นของน้ำเองน้ำก็ไม่กดออกนะ จากนั้นท่านผู้ชมก็กดแตะออกมาได้เลย หลังจากที่ท่านผู้ชมกดลบการเข้าสู่ระบบหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้ท่านผู้ชมกดออกจากเว็บไซต์ แล้วก็ปัดเว็บไซต์ทิ้ง ปัดทิ้ง จากนั้นไปที่ ไอ จี ของเราค่ะ ไปที่แอป ไอ จี ของเรา หลังจากนั้นไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะ มุมด้านล่างขวามือ ไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือ ไปที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือ ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่า ไปที่ความปลอดภัย ไปที่ความปลอดภัย กดไปที่รหัสผ่าน กดไปที่รหัสผ่าน จากนั้นให้ท่านผู้ชมใส่รหัสผ่าน ไอ จี ของเรา รหัสผ่านปัจจุบัน และคำว่ารหัสผ่านใหม่ก็ให้ท่านผู้ชมกดป้อนรหัสผ่านใหม่ค่ะ หลังจากนั้นก็ป้อนรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง และก็กดติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลย แค่นี้นะคะทุกคน หลังจากที่ทุกคนลบการเข้าสู่ระบบออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เพียงเท่านี้ ไอ จี ของเราก็จะไม่กดติดตามคนอื่นมั่วแล้วค่ะ